สวัสดีค่ะ มาดูผ้าสวยๆกันค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าปึกนะคะ ผ้าปึกเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้ เป็นผ้าปึกผ้าต่อ มาดูกันว่ามีขนาดไหน ได้อยู่นะ เอามาพับให้หน่อยดิ อันนี้ปึกนะคะ ปึกขนาดทำกางเกงเด็กได้นะคะ หรือชุดกระโปรงเด็กนี่ ปึกนึงมีหลายสีแบบนี้ค่ะ ชั่งกิโล กว้างประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะคะ รุ่นนี้ชั่งกิโลให้ลูกค้าค่าๆแบบนี้เลย กว้างประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะคะ ยาวประมาณ สิบสอง นิ้วขึ้นนะคะ คะให้แบบนี้เลยค่ะ มัดนี้ประมาณเกือบสิบโลนะคะ ชั่งกิโล เอาถ่ายตัวนี้พี่ ถ่ายปึ้งๆเลย อันนี้ทำกางเกงได้เสื้อได้ อันนี้เป็นผ้าต่อ อันนี้ลายแบบนี้เลย เป็นปึกค่ะ พามาแกะกระสอบดู เราจะไปลงหน้าโพสให้นะคะ ว่ามีผ้าขนาดเท่าไหร่บ้าง อันนี้เป็นปึกขนาดทำกางเกงเด็กได้นะคะ เอ่อกางเกงเด็กกางเกงผู้ใหญ่เป็นปึ้งอย่างนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นลายมัดย้อมลายดอกไม้นี่ อันนี้เป็นปึกเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปเอ่อวัดขนาดให้ดูนะคะโอ้ก็โออยู่นะพี่ เออโออยู่นะ อย่างนั้นแต่มันเล็ก เนี่ยมันใหญ่อยู่ นี่เป็นปึ้งมันจะแหว่งนี้ตัดเข้ามาลายสี อุ้ยอันนี้ยาวมากเลย อุ้ยลายสวยนะเนี่ย ชอบลาย อุ้ยเป็นลายอะไรวะ ลายแฟชั่นนะคะ ขนาดทำกางเกงผู้ใหญ่ได้นะคะนี่ เป็นปึกเป็นปึกแบบนี้เลย คะสีให้แบบนี้ค่ะ ชั่งกิโล เป็นปึก ชั่งกิโลเลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สนใจทักเข้าห้องแชทได้นะคะ สนใจรายละเอียดเข้าห้องแชทได้ ปึกยาว
แยกกันก่อนอืมปัก
ถ่ายรูปก่อนถ่ายหันหน้ามาถ่ายดิ หันหน้ามาหนัก อะไร มัน ตัดลักษณะแหว่ง ปึ๊ดโอ้ย ดึงลงไป อันนี้ชั่งกิโลนะคะอันนี้หน้าผ้าอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสองถึงสิบสี่นิ้ว
ใช่เหรอ
อืม เนี่ยสิบสองถึงสิบสี่นิ้ว นี่วัดให้ดูเลย ยาวอยู่ สิบหกถึงสิบเก้า สิบหกถึงสิบเก้านิ้วนะคะรุ่นนี้ชั่งกิโลเหมือนกันชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย เหมาะสำหรับทำกางเกงเด็กได้ชุดเด็กได้นะคะกางเกงผู้ใหญ่ได้
ผู้ใหญ่ได้ ผู้ใหญ่ได้
งานผู้ใหญ่ก็ได้นะคะตอนนี้จะคะให้แบบนี้เลยค่ะ
ขายาว
ทำขายาวได้ค่ะสั้นได้ตามถนัดเลยลายสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่คะสีให้ สนใจสอบถามได้จะเป็นลายมะพร้าวสีสวยจะเป็นลายการ์ตูนแบบนี้นะคะ เป็นลายการ์ตูนแบบนี้ เป็นไหมอิตาลีนะคะไหมอิตาลีลายกระแส สวยมาก นี่ ลายจะค่าให้แบบนี้สนใจทักแชทสอบถามได้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย